แล้ววันนี้วสัยก็มีธุรกิจที่น่าสนใจที่เริ่มต้นง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ พาไปเจาะลึกพูดคุยกับนักธุรกิจตัวน้อยที่วันข้างหน้าจะเปลี่ยนเป็นร้อยล้าน พูดคุยทุกมุมมอง ทุกแง่คิดทุกประสบการณ์ และวิธีการประสบความสำเร็จ ในช่วงอาสาพารวย เราไปเตรียมตัวรวยกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์ก้อนทองนะครับ บ้านเกิดอยู่ชุมพรครับ แล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพ คือทำงานทำงานได้สิบห้าปีกว่าทีนี้ หลังเลิกงานอ่ะ ผมเบื่อไม่รู้จะทำอะไร ก็ไปเป็นไปทำสมัครงานเป็นเด็กส่งพิซซ่า ส่งพิซซ่าร้านพิซซ่าครับ แล้วทีนี้ไปทำงานได้สักพักหนึ่งรู้สึกว่าถูกใจกับพิซซ่าครับ เพราะว่าที่ร้านเขาทำแบบสิบห้าทีเขา เขาสามารถมีเงินแล้วอะเราก็เลย ศึกษาดู ศึกษาดูแล้วก็ลักจำมานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ ศึกษาดูทำหา product อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้เลียนแบบเขานะ แต่เราแค่เราทำตามเขานิดๆหน่อยๆไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมาย ผมก็ไปศึกษาตามใน YouTube ศึกษาที่โรงงานผลิตแป้ง แต่ละที่ทั่วประเทศไทยเลยเรารู้หมดแล้วว่าเป็นไงแล้วผมก็สั่งมาสั่งมาลองทำผิดลองถูกมา ลองผิดลองถูกแล้วก็เริ่มเริ่มขาย เริ่มขายก็ทำจากที่ห้องห้องห้องคอนโดก่อน ทีนี้ขายไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าลูกค้าก็ตอบโจทย์ว่าอร่อย ผมก็ลงทุนมาเช่าร้านเปิดร้านอย่างนี้ แล้วก็ขายระบบออนไลน์แต่นี้วันหนึ่ง สี่สิบถึงห้าสิบถาดตื่นตั้งแต่ตีห้าเริ่มไปซื้อของที่แมคโคร คือพอเราผมทำระบบออนไลน์ลูกค้าตอบโจทย์เยอะมาก ลูกค้าสั่งจองล่วงหน้าข้ามวันข้ามคืนเป็นอาทิตย์ก็มี คือลูกค้าเข้าหาร้านผมเยอะมาก คือรายได้ผมก็เข้าข้างเยอะเลยครับ ก็เลยลาออกจากงานประจำก็เลยตัดสินใจมาทำเต็มตัวเลย ออนไลน์มีระบบมีมี GrabFood มี Robinhood หลักๆจะเป็น Robinhood มากกว่า แล้วก็ทำส่งเองด้วยทำเองส่งเองคนเดียวหมด บริหารคนเดียวหมดทุกอย่าง มีรายรับรายจ่าย มีทุกระเบียบนิ้ว ควบคุมวัตถุดิบพิซซ่าที่ผมที่ลูกค้าติดเพราะว่าเวลาพิซซ่าเย็นเนี่ยแป้งผมอาจจะไม่แข็งทิ้งอย่างเงี้ยกินได้ปกติรสชาติมันจะกลมกล่อมคือเรามีซอสตัวเด็ดที่ที่ร้านเขาคิดเนี่ยคือซอสตัวนี้ คือกินไม่ต้องใส่ซอสก็ได้ อันนี้คือซีฟู้ดค็อกเทลตัวที่ขายดีกว่าเพื่อน เน้นให้เยอะเลย ให้คุ้มกับราคาที่ที่ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ไงลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้ เราไม่เน้นเราไม่ได้ผมไม่ได้ขายเอารวยอะไรมากมายครับ อันนี้คือ Hawaiian Hawaiian ที่ขายดีเป็น top สองของซีฟู้ดเลย Hawaiian คือวัตถุดิบของผมอะคือสับปะรดเนี่ยผมไปเลือกที่อย่างดีคือเปรี้ยวอมหวาน หน้าสุดท้ายคือหน้า pork palate หน้านี้ยอดฮิตของวัยรุ่นมันมีมันมีโดดเด่นคือเบคอน ถ้าร้อนๆลูกค้าชอบ ผมจะให้เยอะเน้นให้เยอะ ร้านผมอะจะอยู่อยู่พหลโยธิน สี่สิบแปด เข้าแยกหนึ่งประมาณ ห้าสิบเมตรขวามือ แล้วก็ ในแอปก็จะมีแอป Robinhood ชื่อร้านชื่อร้านต้นสยามพิซซ่า ใช่แล้ว GrabFood ก็ชื่อร้านต้นสยามพิซซ่าเหมือนกันอ่าลูกค้าสามารถสั่งได้เลย ผมจะให้ในแอปผมจะให้เยอะตรงปกทุกอย่างครับคือจะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคอย่างนี้เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งปิดเลย ไม่เกินห้าทุ่ม late ผมฝาก พี่น้อง ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ร้านผมก็เป็นแค่ร้านเล็กๆ ไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย แต่ว่าช่องทางที่ร้านผมก็คือ พหลโยธิน สี่สิบแปด แยกหนึ่งทับหนึ่งครับ ขวามือ ในออนไลน์ก็ร้านโรบินฮูด ชื่อร้านต้นสยามพิซซ่า ใน GrabFood ก็ชื่อร้านต้นสยามพิซซ่าครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ที่ฟ้าใสอาสาพาไปหาเรื่องราวต่างๆ มามอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน แล้ววันนี้รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว แต่ในสัปดาห์หน้าฟ้าใสขออาสาไปหาเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่น่าสนใจ และเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มามอบให้กับท่านผู้ชมของฟ้าใส แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ ทุกคนสามารถพูดคุยกับฟ้าใสและติดตามรายการย้อนหลังได้ในทาง Facebook Fanpage อาสาหาเรื่องน่ารู้ และติดตามชมรายการย้อนหลังใน YouTube ได้เหมือนเช่นเคยเลยค่ะ เราจะพบกันทุกวันศุกร์ทางททบห้า เอช ดี กดเลขหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย